วันนี้ผมจะมาเทรดประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือน ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เราจะมาเทรดกราฟ OTC กันนะครับ ก็ผมจะบริหารความเสี่ยงที่ออเดอร์ที่ สิบ เหรียญเนาะวัน OTC ปกติเนี่ย ก็จะอันตรายนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะลดออเดอร์จาก ยี่สิบ ลงมาที่ สิบ เหรียญนะครับ โอเคนะ ออเดอร์นี้อ่ะ ตรงนี้ผมวิเคราะห์ไว้แล้วนะครับนะ ตรงนี้ผมตีแนวนะ แล้วเขาทะลุมาละ วันนี้เราจะใช้เทคนิคแบบตามเทรนนะครับ เขาทะลุมาละ ทะลุแนวของเรามาละ และ เอส เอ็ม เอ ห้า ก็ลงมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ออเดอร์นี้ถ้าเขาขึ้นมา reject ตรงเส้นสีเหลืองที่เราวางแผนไว้ก็ไม่มีอะไรต้องลังเลแล้วนะครับ เพราะว่าผมเห็นเขาทะลุมาหนึ่งรอบ แล้วก็ทะลุมาตรงนี้อีกสองรอบ แต่ต้องรอเขามา reject ตรงนี้นะ เราถึงจะซื้อตามเทรนนะครับ ถ้าเขาไม่ขึ้นมาตรงนี้ และโอกาสที่เราจะซื้อก็ไม่มีนะ สิ่งที่สำคัญเราต้องรอในจุดที่ ที่เราวางแผนไว้เนี่ยให้ได้นะครับ วัน OTC หรือวันปกติเราก็ต้องวางแผนนะครับ ก่อนจะเข้าแต่ละออเดอร์ อืม ต้องดูนะครับว่าเขาจะขึ้นมาถึงตรงนี้หรือเปล่า แต่เขาลงก็มาเยอะเหมือนกันนะ ลงมาเยอะ โอเค เดี๋ยวรอดูกราฟอื่นก่อนนะครับ กราฟนี้ยังไม่เข้าเทคนิคนะ กราฟนี้เป็นไง กราฟนี้ก็ยังนะครับ เอ่อ กราฟนี้เขาหลุด หลุดแนวของเรามาก็จริงนะตรงนี้ แต่ว่า อืม ตรงนี้ยัง ยังไม่กล้า confirm นะครับ ว่าเขาจะกลับตัวไปแนวไหน อืม เขาทะลุได้ แบบนี้ทะลุได้แน่ แน่นอน อืม ไม่ได้ โอเค เมื่อเขาทะลุไปแล้ว ไม่เป็นไรนะครับนะ ไม่ต้องไปเสียดายเขานะ ถ้าเราได้ออเดอร์นี้ ถ้าจะซื้อเนี่ย ดูซิว่าเขาเป็นเทรนยังไง โอกาสที่เขาจะกลับตัวขึ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาได้ทะลุแนวไปแล้วเห็นไหมครับ อ่ะ โอเค เราลบแนวตรงนี้นะ เขาทะลุไปละ เขาทะลุแนวได้แล้วนะครับ ไหนดูกราฟไหนที่น่า น่าเข้าออเดอร์อีกบ้าง กราฟนี้ กราฟนี้เป็นยังไง อืม กราฟนี้ เขาพยายามจะปรับตัวลงแล้วนะ เอ่อ เขาพยายามปรับตัวลงนะครับ โอเค ถ้าแท่งนี้มา reject ระหว่างตรงนี้ แล้วก็ เอส เอ็ม เอ ห้า มาถึงตรงนี้นะ ผมจะกดลงได้อยู่นะครับนะ ค่อนข้างที่จะมั่นใจละ แต่เขาต้องขึ้นถึงตรงนี้เลยนะ ต้องขึ้นถึง เส้น grid ของเราเลยนะครับ นี่เส้นสีเหลืองที่ผมตีไว้ เก้า วิขึ้นถึงไหม อืม เขาขึ้นถึงนะ แต่ เอส เอ็ม เอ ห้า ยังไม่ใกล้นะครับ เพราะฉะนั้นผมยังไม่กดนะตรงนี้ ต้องรออีกแท่งหนึ่งนะ รอให้ เอส เอ็ม เอ ห้า เนี่ยมาถึงตรงนี้จริงๆก่อนนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยเขาก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นได้อยู่นะ ต้องรอ เอส เอ็ม เอ ห้า เนี่ยลงมาถึงตรงนี้จริงๆก่อนนะ เห็นไหม ทะลุพุ่งเลย อืม นี่คือความยากของวัน OTC นะครับ ถ้าเราจะรอซื้อเนี่ยต้องรอให้เขาปิดแบบใต้แนวจริงๆก่อนนะ เราถึงจะซื้อได้นะครับ อ่า กราฟนี้ผมยังไม่ได้เซตเลย อ่า เดี๋ยวผมขอเซตก่อน อืม โอเค ถ้าเขาลงมันแท่งนี้นะครับ แดงปิดใต้แนวได้สักหนึ่งแท่งก่อนนะ กราฟนี้น่ารอนะ แต่ต้องรอให้เขาปิดใต้แนวให้ชัดเจนก่อนนะครับ ตอนนี้เขายังมีแรงผลักดันกันอยู่ กราฟนี้นะครับ กราฟนี้ อ่า กราฟนี้ โอเค เขาทะลุแนวได้ละ อ่า เดี๋ยวผม confirm ด้วยเส้นสีเหลืองอีกทีนะครับนะ แท่งนี้เขาต้องลงมาถึงตรงนี้นะ เราถึงจะมีโอกาสกดขึ้น ต้องลงมาให้ถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดขึ้นนะ เพราะว่าเขาบ่งบอกว่ามีแรงซื้อเข้าค่อนข้างเยอะละ แล้วก็แรงซื้อเนี่ย เขาชนะแรงขายไปตรงจุดที่เราตีไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาลงมาถึงตรงนี้ โอกาสที่เขาจะตีตัวกลับขึ้นไปเนี่ยก็ค่อนข้างมีนะครับ เพราะ OTC เนี่ยผมก็จะใช้เทคนิคตามเทรนด์เขานะ ตามเทรนด์แล้วก็บอกการอ่านค่าแท่งเทียนนะครับ ให้เขาทะลุขึ้นไปถึงจุด ที่เรามั่นใจก่อนนะครับ เราค่อยถึงเข้าออเดอร์ แต่กราฟยังไม่เข้าเทคนิคเรานะ ในหลายๆกราฟนะครับ เห็นไหม เขาจะขึ้นเขาก็ไม่ ไม่ค่อยจะย่อลงมาในจุดที่เรารอนะครับนะ เพราะฉะนั้นเขาไปแบบนี้แล้วก็เข้าไม่ได้แล้วนะ ต้องให้เขาลงมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ถ้าจะเข้าจริงๆ อ่า ถ้า เอส เอ ห้า เลยไปขนาดนี้แล้วปล่อยเข้าไปนะครับ โอเค กราฟนี้สวยนะ โอเค ค่อนข้างเชื่อถือได้ละ แต่ต้องรอเขาขึ้นมาถึงเส้นเหลืองละ คราวนี้ ค่อนข้างเชื่อถือได้นะครับ กราฟนี้ โอเค ขึ้นไปถึงไหม ไม่ถึง อืม อ่ะ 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 ตีผิด อืม เขาจะขึ้นไปถึงไหม ต้องรอนะ รอจุดนี้เลยนะครับ ถ้ารอจุดนี้ไม่ได้จุดนี้ก็ไม่ได้ออเดอร์นะ จะยังไง อ่า วิ่งถึงไหม ถ้าถึงต้องถึงเหลืองนะ โอเค ผมกดแล้ว อ่า อือหือ แต่รู้สึกว่าไม้มันเบิ้ลให้เรานะ ตะกี้นี้ออเดอร์เบิ้ลเลย ไม่รู้ระบบเป็นอะไรนะครับ OTC ระบบทำไมมันถึงเบิ้ลผมก็ไม่รู้นะ จะกดที่สิบเหรียญแต่เบิ้ลสองเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ถ้าจบไม้นี้เนี่ย ออเดอร์เนี้ยผมก็จะหยุดแล้วนะ เพราะว่าเริ่มจะไม่โอเคละระบบของการเข้าออเดอร์นะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คอีกทีนะ เพราะว่าผมจะเข้าแค่ออเดอร์เดียวแต่ว่าเบิ้ลสองเลยนะครับ เพราะการเบิ้ลเนี่ยเราต้องไปหาปัญหาก่อนนะครับนะ ผม ผมเริ่มจะไม่โอเคกับการเบิ้ลไม้นะ เรากดครั้งเดียวแล้วระบบเบิ้ลสองนี่คือ ถ้าเราวิเคราะห์ไม่ดีหรือว่าเราพลาดมานี่โอกาสที่ เอ่อ เราจะหัวร้อนเนี่ยสูงมากนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ วันนี้ผมก็จะมาเทรดสองไม้นั่นแหละ แต่ก็ระบบมันเบิ้ลให้ซะละนะครับ ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับวันนี้นะ เพราะว่าเราก็ครบกำหนดแล้วนะครับ ที่จริงอ่ะผมจะเก็บสองไม้นะ แต่ว่าระบบเขาเบิ้ลให้ซะละ อ่า ทำไมผมถึงเข้าออเดอร์นี้นะครับ เพราะว่า อ่าผมเห็นนะตรงนี้เห็นเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงนี้ผมตีแนวไว้ใช่ไหมครับนะอ่าผมตีแนวไว้ตรงนี้เป็นแนวที่สูงที่สุดนะ ในณขณะที่เขาอยู่ตรงนี้คือแนวที่สูงที่สุด แล้วก็เขาทะลุไปใช่ไหมครับนะ พอเขาทะลุไปปุ๊บ เขาทะลุไปได้แล้วเนี่ย เขาก็ ทะลุขึ้นไปถึงตรงจุดนี้ แล้วเขาก็พยายามที่จะโดนแรงขายเนี่ยแทรกแซงเข้ามาใช่ไหม เขาแทรกแซงเข้ามาแล้วก็ปลายไส้เทียนเนี่ยก็เริ่มต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมปลายไส้เทียนต่ำลงเรื่อยๆ แล้วก็แท่งนี้ เขาทะลุแนวลงมาได้นะครับ เมื่อเขาทะลุแนวไปได้เนี่ย ผมก็จะมารอซื้อลงในจุดนี้ แต่คราวนี้ ต่อก่อนที่ผมจะเข้าออเดอร์แท่งนี้ผมเห็นว่า เอส เอ็ม เอ ห้า เขายังอยู่จุดนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เขาขึ้นมาถึงเส้นเหลืองจริง แต่ เอส เอ็ม เอ ห้า เนี่ยยังอยู่ไม่ไม่ถึงไม่ใกล้เส้นเหลืองเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราผมจะซื้อตรงนี้มันก็มีความเสี่ยงที่เขาจะพุ่งขึ้น แล้วเขาก็พุ่งขึ้นจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องรอนะครับ รออีกหนึ่งรอบ รอให้เขาทะลุมาอีกรอบจริงๆก่อนนะครับ แล้วก็มีการปิด ปิด R ปิด R ปิดแท่งเทียนนะครับ แรงไอสีแดงเนี่ยใต้แนว แล้วเพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้ ปลายไส้เทียนตรงนี้เขาเคยมาทำจุดต่ำสุดตรงนี้ แต่ปลายไส้ตรงนี้เขาเริ่มที่จะทะลุมาได้ละ แล้วก็ ผมก็รอเข้าตรงจุดนี้นะครับ บวก เอส เอ็ม เอ ห้า เนี่ยลงมาถึงจุดเส้นสีเหลืองที่เรา confirm ไว้พอดีเลย แล้วก็มีมีสัญญาณเล็กๆนะครับอ่าผมก็เลยเข้า แต่คราวเนี้ย พอผมเข้าไปปุ๊บเนี่ยระบบมันเบิ้ลสองให้นะ เพราะว่าวัน OTC เนี่ยผมจะเทรดที่ สิบ เหรียญนะครับ วันนี้ ผมก็จะเก็บแค่สองออเดอร์ แต่ระบบมันเบิ้ลอ่ามัน มันเบิ้ลให้ตรงนี้นะครับ ผมก็จะอ่าขอไปเช็คดูก่อนนะว่ามันทำไมถึงเบิ้ล นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็จะใช้เทคนิคเดิมนะครับ ไม่มีเทคนิคใหม่นะผมไม่ว่าจะเป็นวัน OTC หรือวันปกติเนี่ยผมใช้เทคนิคเดิมเลยนะครับ เทคนิคแนวรับแนวต้าน อาร์ เอส เอ็ม เอ ห้า การอ่านค่าแรงซื้อแรงขายนะครับ เทคนิคเดียวเลย ส่วน Indicator หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ก็จะใช้หลักการวิเคราะห์แบบนี้นะครับ ก็วันนี้คลิปอาจจะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าเราก็ปิดปิดงานได้เร็วเนาะ เพราะว่าระบบเขาก็เบิ้ลไปสักสองไม้เลย ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามนะครับ ผมจะพยายามมาแชร์เทคนิคดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆดูนะ ดูเรื่อยๆนะครับ ส่วนการอธิบายก็อาจจะมีติดขัดบ้างนะครับ เพราะบางทีเนี่ยเวลาจะเข้าออเดอร์ก็ผมก็จะใช้สมาธินิดนึงนะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมเข้าออเดอร์เสร็จอะไรเสร็จก็จะพยายามมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังอย่างละเอียดอีกทีนะครับ ว่าทำไมผมถึงเข้าออเดอร์นั้นออเดอร์นี้นะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรละ ผมก็ปิดงานได้แล้วนะครับ ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับ ในวัน OTC นะครับ วันนี้ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะทำกำไรในพอร์ตของตัวเองได้เยอะๆ หรือว่าทำตามโปรแกรมของตัวเองได้เช่นกันนะครับ ขอบคุณครับ